มื้อนี้เนาะหรือว่าวันนี้เนาะนุชจะมาเฮ็ดคลิปเล่าประสบการณ์ที่ตัวเองเนาะ คลอดลูกอยู่ไทยได้สัญชาติหยัง เพราะว่านุชเป็นคนลาวเนาะแต่ว่ามาคลอดลูกอยู่ไทยหั้นน่ะแล้วเลยสัญชาติหยังเนาะ
กราบสบายดี กราบทักทายสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ว่าจะเป็นทางฝั่งลาว ฝั่งไทย และทางต่างประเทศนำเด้อ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสองสาวลาวเซโน แทนๆ <laughs> มื้อนี้เนาะก็มาพบมาพ้อกับสาวบุภาคนสวยหน้าใสไร้สิวอีกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งมื้อนี้ก็มาผู้เดียวสายเดี่ยวอีกแล้วพี่น้องเพราะว่าน้องเมฆยังบ่เซาจากอาการเป็นไข้เนาะพี่น้องเนาะก็เลยมาเฮ็ดคลิปคนเดียวสิเหงาๆอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะจะได้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้สาวบุภาอยู่เคียงข้างสาวบุภาตั้งแต่ต้นจนจบคลิปแหน่เด้อ ซึ่งมื้อนี้เนาะเราก็จะมาเฮ็ดคลิปเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับทางฝั่งไทยอีกแล้วเกี่ยวกับ หมอไทยเนาะพี่น้องเนาะจะมาเฮ็ดคลิปในหัวข้อเรื่องโรงพยาบาลไทยหมอไทยดีไม่ดีอย่างไรฟังจากปากสาวลาวที่ฝากท้องที่เมืองไทยและคลอดลูกที่ประเทศไทย ซึ่งคลิปนี้เนาะก็ได้มาจากช่องของนุชมณีสาวลาวเนาะพี่น้องเนาะซึ่งสาวนุชมณีเพิ่นก็เป็นสาวลาวเนาะที่ มีสามีอยู่ทางฝั่งไทยและเพิ่นก็ได้ คลอดลูกอยู่ทางฝั่งไทยเนาะที่เรามาฟัง สาวนุชมณีเพิ่นเล่าให้ฟังเนาะว่า คลอดลูกทางฝั่งไทยง่ายหรือยากจั่งใดและลูกของเพิ่นจะได้สัญชาติหยังเนาะแต่ก่อนจะไปรับชมคลิปเนาะก็ฝาก กดไลก์กดแชร์กด Subscribe เนาะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งๆแจ้งเตือนเพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องสาวลาวเซโนเด้อพี่น้องและก็สาวบุภาก็ต้องขอฝากคลิปต้นฉบับไว้เด้อพี่น้องเนาะช่องของนุชมณีสาวลาวเนาะเดี๋ยวสาวบุภาจะแปะลิงก์เพิ่นไว้ที่ใต้โพสต์ฝากไปให้กำลังใจเพิ่นเด้อพี่น้อง ต่อไปเนาะเว้าหลายก็ยายห่างแล้วพี่น้องต่อไปเอาเป็นว่าเราไปรับชมคลิปพร้อมๆกันเลยว่าสาวนุชมณีเพิ่นจะเล่าหยังสู่เราฟังแหน่เนาะเดี๋ยวไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลย
สบายดี สวัสดีค่ะ นุชมณีสาวลาวเด้อ มื้อนี้เนาะหรือว่าวันนี้เนาะนุชจะมาเฮ็ดคลิปเล่าประสบการณ์ที่ตัวเองเนาะ คลอดลูกอยู่ไทยได้สัญชาติหยัง เพราะว่านุชเป็นคนลาวเนาะแต่ว่ามาคลอดลูกอยู่ไทยหั้นน่ะแล้วเลยสัญชาติหยังเนาะเพราะว่ามีแฟนๆ FC เพิ่นถามเข้ามาเนาะว่าอยากให้สาวนุชเล่าประสบการณ์ที่สาวนุชคลอดลูกอยู่ไทยว่าเป็นแนวใดให้ฟังแหน่เนาะแล้วก็มีน้องๆพี่ๆเนาะคนที่เป็นคนลาวเนาะเขาเจ้าถามมาว่า สาวนุชฝากท้องอยู่เมืองไทยหั้นน่ะแพงบ่เนาะ สำหรับมื้อนี้เนาะสาวนุชก็จะมาเล่าประสบการณ์ของตัวเองให้ฟังเด้อว่าเวลาเราท้องอยู่ไทยเนาะเราควรเฮ็ดหยังแหน่แล้วก็เตรียมเอกสารหยังแหน่นั่นเองเนาะจ้าก็คือมื้อนี้เราก็จะเริ่มแบบตั้งแต่ตอนที่นุชไปฝากท้องแรกๆให้ฟังเนาะ โดยสำหรับนุชเองเนาะก็คือนุชจะบ่ได้ไปฝากท้องอยู่โรงพยาบาลเนาะก็คือในตอนนั้นเนาะก็คือสาวนุชไปอยู่กับแฟนอยู่ชลบุรีเนาะที่ว่าเพิ่นเฮ็ดงานอยู่โรงงานเนาะทุกคน แล้วบัดทีนี้เพิ่นก็ มันถ้าสมมุติว่าเราไปโรงบาลเนาะมันก็สิไกลหั้นนะแล้วบัดทีนี้มันมีคลินิกอยู่หน้าบ้านเนาะก็คืออยู่ใกล้ๆกับ หม้องที่อั่นบ้านของอ้ายเพิ่นอยู่หั้นแหละออกมาหน้าปากซอยก็แม่นแล้วคลินิกของ จะมีอั่น คุณหมอเนาะเพิ่นก็จะมาเสาร์อาทิตย์จั่งซี้นะนุชก็เลยสะดวกแบบนั้นเนาะเพราะว่าแฟนของนุชจะพามาวันเสาร์อาทิตย์เนาะนุชก็เลือกเป็นคลินิกอยู่ใกล้ๆบ้านนั่นเองเนาะจ้า สำหรับ เตรียมเนาะเตรียมแบบว่าเรามาฝากท้องก็บ่มีหยังยากเนาะทุกคนก็คือสำหรับนุชเองก็เตรียมอันพาสปอร์ตเนาะเพราะว่านุชเฮ็ดพาสปอร์ตท่องเที่ยวมาเมืองไทยหั้นนะเราก็เตรียมพาสปอร์ตมาเนาะเพราะว่าพาสปอร์ตก็ถือว่าเป็นตัวแทนของบัตรประจำตัวเราหั้นแหละเนาะหรือว่าถ้าเป็นอยู่เมืองไทยก็บัตรประชาชนนั่นเองเนาะจ้า เราก็มีสิ่งนี้เนาะมาให้ หมอเพิ่นเนาะถ้าว่าเวลาเรามาฝากท้องนุชเริ่มมาฝากตั้งแต่เดือนที่2เนาะพอรู้ว่าตัวเองท้องปึ๊บก็ ให้แฟนพามาฝากท้องเนาะก็คือคลินิกอยู่ใกล้ๆบ้านเรานั่นเองเนาะซึ่งมันสะดวกของเราเองนั่นแหละเนาะ แล้วพอไปฝากท้องหมอเขาก็จะถามเนาะว่าเราเป็นโรคประจำตัวหยังบ่เพราะว่าหมอเขาจะตรวจหั้นนะเพราะว่าอั่นตรวจเดือนที่เราไปเดือนแรกเนาะก็ยังบ่รู้ว่าเราเป็นโรคหยังเขานัดเจออีกทีก็คือเดือนหน้าเนาะว่าเรามีโรคประจำตัวหยังน้อ โดยคุณหมอเนาะเพิ่นก็จะตรวจทุกคนเลยเนาะที่ว่าไปฝากครรภ์กับเพิ่นนั้นหรือว่าไปฝากท้องกับเพิ่นเนาะเพิ่นก็จะตรวจแบบร่างกายของเราว่าเราพร้อมเอาลูกบ่อย่างเช่นตรวจโรคร่างกายของเราเนาะว่าเรามีร่างกายแข็งแรงบ่หรือมีโรคประจำตัวหยังบ่คุณหมอเพิ่นก็จะสอบถามเนาะก็ดีอยู่ใดทุกคนแต่ว่าสิ่งที่นุชได้รับตอนแรกๆเนาะที่นุชไปฝากท้องก็คือ เพิ่นว่าขาดสารอาหารหยังสักอย่างนี่แหละของนุชเนาะเดือนที่2ที่นุชมารับผลหั้นนะเขาว่าต้องกินอาหารทะเลหลายๆเด้อเพราะว่าขาดอาหารทะเลว่าซั้น <laughs> ตอนที่นุชไปฝากท้องเนาะอันของอ้ายโนโน่นี่แหละเนาะ แต่ว่าบ่มีโรคหยังเลยก็คือมีแต่แบบนี้บ่รู้ว่าหมอเพิ่นอันตั้งเว้าให้เราบ่เพราะว่าเราเป็นคนลาวซี้นะเนาะเราก็บ่มีแบบทะเลอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะทุกคน บ่รู้ว่าหมอเพิ่นเว้าตลกให้เราขำหรือว่าเว้าแท้เนาะนุชก็บ่รู้เนาะแต่ว่าสิ่งที่หมอเพิ่นแนะนำเนาะก็คือแนะนำเราหั้นนะให้เราซื้อนมแอนมัมมากินหลายๆให้บำรุงครรภ์เนาะแล้วก็กินอาหารให้ครบ5หมู่ว่าซั้นเนาะเพิ่นก็แนะนำดี แล้วเพิ่นก็ได้จัดยาให้เฮาเนาะ ยาบำรุงครรภ์หั้นแหละ ให้เฮาไปกินเนาะ ก็คือสำหรับนุชเองนะ เดือนแรกเนาะ ที่ว่าเฮาไปฝาก ก็คือไปฝากท้องหั้นนะ ก็ได้เสียอัน 1,500 บาทเนาะ เพราะว่าได้เสียค่าตรวจเลือด ตรวจเลือดหาเชื้อพยาธิที่เฮาเป็นบ่ เฮาสิเป็นหรือบ่เป็น ก็แล้วแต่หมอเพิ่นตรวจเนาะ หาเชื้อหั้นนะ ทุกคนที่ไปฝากท้องเพิ่นก็ได้ตรวจอยู่แล้วหั้นนะ สำหรับนุชก็ได้ เดือนแรกก็ได้เสียส่ำนั้นเนาะ มาเดือนที่ 2 เดือนที่ 2 ก็ได้เสีย 800 ก็คือเพียงแต่จ่ายค่ายาบำรุงเนาะ พอมาเดือนที่ 3 เข้าเดือนที่ 3 เนาะ ที่นุชฝากท้องอยู่ชลบุรีเนาะ ที่ว่าคลินิกใกล้ๆ บ้านหั้นนะ กะได้เพิ่นเฮ็ดอัลตราซาวด์เนาะ ก็ได้เสีย 1,500 บาทคือเก่าเนาะ เพราะว่าเพิ่นได้อันนี้เนาะ คูณค่าที่เพิ่นเฮ็ดหั้นนะ ก็คือเดือนเว้นเดือนหนึ่งเว้นเดือนหนึ่งเนาะ ก็คือเดือนเว้นเดือนที่เพิ่นอัลตราซาวด์เนาะ ถ้าว่าไปพบหมอแล้วก็ตรวจร่างกายของเฮาปกติก็ได้เสีย 800 บาทเนาะ ต่อเดือนนั่นเองเนาะจ้ะ นุชก็ได้ฝากอยู่ประมาณ 6 เดือนนั่นเอง ที่ว่าฝากอยู่ชลบุรีเนาะ ก่อนสาวนุชจะมาฝากท้องอยู่อันอุดรธานีนั่นเอง เพราะว่านุชเริ่มท้องใหญ่ โดยท้องประมาณ 4-5 เดือนก็เที่ยวเนาะ แต่ละสิ้นเดือนนุชก็จะเที่ยวมาอุดรแน่ แล้วก็ไปเวียงจันทน์แน่ บางทีก็ไปนอนคืนหนึ่งสองคืนแล้วจั่งมาซี้เนาะ แล้วว่าทีนี้พออันเข้าเดือนที่ 6 เนาะ ท้องก็เริ่มใหญ่ซี้นะ แล้วว่าทีนี้ก็เริ่มบ่สะดวกในการเดินทางเนาะทุกคน ว่าทีนี้ก็เริ่มคิดแล้วว่าเฮาสิคลอดอยู่ไส ลูกของเฮาเนาะ ก็คือลมกับแฟนของนุชเนาะ ที่เพิ่นก็เป็นคนไทย เพิ่นก็อยากให้นุชเกิดอยู่พี้เนาะ ก็คืออยู่เมืองไทยหั้นนะ เพราะว่าโรงบาลแล้วก็มันก็สะดวกซี้นะ แล้วก็ตอนนั้นเนาะ อ้ายเพิ่นก็ยังเฮ็ดงานอยู่ เพิ่นก็ยังห่วงหั้นนะว่า ท้องใหญ่แล้วมันเริ่มอันตรายซี้นะ ลาวก็อยากให้นุชหั้นนะมาอยู่กับย่าก่อนเนาะ ย่าก็อยากให้นุชมาอยู่ เพราะว่าอยู่พุ้นน่ะ เวลาที่เฮาสิเกิด หรือว่าเฮาสิคลอดลูกอยู่พุ้นเนาะ มันสิยาก บ่มีคนเบิ่งเนาะ นุชก็เลยเปลี่ยนมาฝากท้องอยู่อุดรธานีเนาะ ก็คือคลินิกที่ 2 นั่นเองเนาะจ้ะ คือค่าใช้จ่ายนี่ก็คือเก่าเนาะ ถ้าว่าเฮาไปหาหมอปกติ เพิ่นก็จะตรวจร่างกายของเฮาว่าลูกเฮาฟังเสียงหัวใจเนาะ ว่าลูกเฮาเป็นจั่งใด แข็งแรงบ่ซี้เนาะ ก็แปดอันค่ายาบำรุงก็800คือเก่าเนาะแต่ถ้าว่าเดือนใดที่เพิ่นเฮ็ดอัลตราซาวด์เนาะก็คือได้เสียอีก500บาทเพิ่ม1,500บาทเนาะทุกคน ก็จะประมาณนี้เนาะก็อยู่ประมาณ8เดือนเนาะ เข้าไปเดือนที่9เนาะหมอเพิ่นก็นัดแล้วว่ามื้อนี้มื้อนี้เด้อจะฮอด มื้อคลอดซี้นะ หมอที่ว่านุชไปฝากท้องเนาะที่คลินิกของเพิ่นหั้นนะเพิ่นก็จะแนะนำว่ากำหนดคลอดมื้อนี้มื้อนี้เด้อ แต่ว่านุชคลอดก่อนกำหนดเนาะเพราะว่า หมอเพิ่น ว่าวันที่28เนาะแต่ว่านุชนี่26นุชคลอดแล้วซี้นะโดยมื้อวันที่26เนาะนุชก็เริ่มปวดท้องตั้งแต่ตอนเช้าเลยทุกคนก็คือปวดท้องแบบปวดพักหนึ่งแล้วก็หายไปแล้วก็ปวดพักหนึ่งแล้วก็หายไปเนาะแต่ว่าในตอนนั้นตี 3ทุกคนเนาะถ้าเป็นเมืองไทยเพิ่นว่าตี 3เนาะตี 3ตี 4ซี้นะนุชก็ปวดท้องเริ่มปวดท้องแบบถี่เข้าเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ว่ามันก็ค่อนข้างคลอดยากเนาะนุชคลอดอันลูกคนแรกแล้วก็เป็นลูกชายนำอะเนาะทุกคน แล้วว่าทีนี้นุชก็ แม่ย่านุชเนาะตื่นเช้าก็ประมาณ7โมงพู้นน่ะนุชจั่งบอกเพิ่นเนาะว่านุชเริ่มเจ็บท้องแล้วสิแม่นอันบ่แม่นอันปวดท้องอันบักหลาสิคลอดแล้วบ่หั้นนะเพราะว่าคุณหมอเพิ่นก็ว่าอันลูกของนุชหั้นเป็นผู้ชายเนาะเฮาก็ ไปเตรียมอุปกรณ์ที่ว่าไปคลอดอยู่โรงบาลนั่นแหละเนาะทุกคนก็ได้มาเตรียมกับย่าเนาะแล้วก็ไป รอบที่1เนาะไปประมาณ8โมงเนาะที่ย่านุชพานุชไปโรงบาลก็คือโรงบาลประจำจังหวัดของจังหวัดอุดรธานีนั่นเองเนาะจ้ะ เพิ่นก็ได้ไปตรวจร่างกายเนาะคุณหมอก็ได้ให้ อันนุชกลับมาก่อนเพราะว่าเพิ่นว่ายังบ่ทัน มดลูกยังบ่ทันเปิดเด้อเพิ่นก็ให้เรากลับมาก่อนเนาะพอเรากลับมาประมาณ3-4ชั่วโมงนี่แหละ มันก็ปวดมาปวดมาแบบถี่มาเรื่อยๆเนาะก็คือนุช ปวดท้องแล้วก็ไป รอบที่2ก็ประมาณ บ่าย 3บ่าย 4โมงบ่ประมาณนี้แหละเนาะ ก็คือปู่แล้วก็ย่าของนุชเนาะเพิ่นก็ได้พาไปอีกรอบมาทีนี้พอไปรอบที่2หมอก็ให้นุชอยู่เลยเนาะก็คือเพิ่นพาไป ตึกคลอดของโรงพยาบาลของประจำจังหวัดอุดรธานีนี่แหละเนาะตึกคลอดเนาะเพิ่นก็ให้เราเปลี่ยนชุด <coughs> ให้เราเปลี่ยนชุดแล้วก็เข้าไปอยู่ในห้องที่ว่ารอ ห้องพักของคนท้องอะเนาะเพราะว่าอยู่รวมกันหลายคนเนาะแต่ว่าเป็นเตียงไผเตียงมันเนาะที่ว่าเราเข้าไปอยู่ในห้องรอคลอดเนาะนุชก็บ่รู้ว่าเพิ่นเอิ้นว่าอิหยังเนาะ ก็ให้อยู่เตียงไผเตียงมันซี้นะแล้วเพิ่นก็ เอาใส่ยาเนาะที่ว่าเป็นคนท้องหั้นแหละผู้ใดก็สิเป็นจั่งซี้เนาะใส่ บางคนก็สิยากกว่าเราอีกแหละเราก็ท้องแบบ เกือบมื้อหนึ่งเลยอะมื้อหนึ่งเนาะก็ยังบ่ทันคลอดแต่ว่า คุณพยาบาลเนาะที่ว่าอยู่โรงบาลเพิ่นก็ดูแลดีนะเพิ่นก็เที่ยวมาเบิ่งเราเนาะแล้วก็มาตรวจร่างกายแล้วก็มาเบิ่งว่า มดลูกเราเปิดไปแล้วก็รู้สึกจั่งใดแหน่เนาะเพิ่นก็เที่ยวมาวัดอุณหภูมิของเรา โดยนุชจะค่อนข้างมดลูกเปิดยากเนาะเพราะว่า หมดมื้อเลยแล้วก็มาตอนแลงเนาะก็คือ มื้อที่นุชไปคลอดเนาะก็มีแค่ย่าที่ว่าเฝ้านุชอยู่หน้าห้องแต่ว่าเขาเจ้า บ่ให้ ญาติเข้ามาในห้องคลอดเนาะก็คือห้องรอคลอดเขาเจ้าก็บ่ให้มาเด้ทุกคน นุชก็อยู่ผู้เดียวแล้วก็แต่ว่าก็มีหลายๆคนมีแต่คนที่ว่ารอคลอดหมดเลยเนาะบางคนก็คลอดง่ายมาแป๊บเดียวเขาเจ้าก็เข้าห้องคลอดเลยเนาะเพราะว่ามดลูกเขาเจ้าเปิดแล้วคุณหมอก็เอาเข้าห้องคลอดเลยแต่สำหรับเราเนาะก็รอท่าจนว่ามื้อหนึ่งก็ยัง แล้วก็มืดเนาะแฟนนุชก็เลาก็ติดงานยังมาบ่ได้เนาะถ้านุชจำบ่ผิดนะมื้อที่นุชสิคลอดประมาณวันพฤหัสนี่แหละก็ยังอีกวันศุกร์เนาะวันเสาร์แฟนนุชจั่งสิมาได้ซี้นะ ก็นี่แหละนุชก็รอท่าเพราะว่าเราแบบทรมานอะเนาะคนสิคลอดลูกนี่มันทรมานเดะทุกคนมันปวดท้องแบบปวด อันตรายเนาะวินาทีนั้นเนาะก็คือโอ้คันคิดไปนี่ ก็ยังบ่ทันแบบอยากมีอีกซี้นะทุกคนเพราะว่ามันยากหลายเนาะสำหรับนุช จนฮอดตี 1กลางคืนน่ะ นุชค่อยได้เข้าห้องคลอดนำเพิ่นเนาะสำหรับนุชก็คือยากหลายเนาะสำหรับมื้อที่คลอดลูกคนแรกเนาะที่ว่าคลอดอยู่ประเทศไทยเนาะก็คือดีอย่างก็คือหมอเขาใส่ใจเราเนาะแล้วก็คอยถาม ประมาณตี 1นี่แหละนุชได้เข้าห้องคลอดเนาะหมอเพิ่นก็ พยายามแบบให้เราเบ่งหั้นน่ะเขาก็เจ้าก็พยายามลมนั่นลมนี่เพราะว่านุชคลอดเองเนาะนุชบ่ได้ผ่าคลอดเดะทุกคน เนาะเพิ่นก็จะชวนเราลมนั่นลมนี่แล้วก็ฮอดเวลาที่เพิ่นบอกให้เบ่งเราก็เบ่งเนาะจนหมดแรงเพราะว่านุชหั้นน่ะแบบปวดทรมานอยู่หลายชั่วโมงก็ค่อนข้างที่ว่าหมดแรงอะทุกคน แล้วทีนี้ลูกเราเนาะลูกเราผัด
นี่ยังบ่มีเงินเลย
ได้แบบ3 กิโลกว่าทุกคนนุชพัดเป็นคนที่ว่าตัวน้อยเนาะแล้วว่าทีนี้แบบหมดแรงกว่าสิ ลูกสิออกมาซี้นะโอ๊ยทรมานหลายวินาทีนั้นคือบอกบ่ถูกเลยทุกคนคิดฮอดคนที่เรารักอย่างเช่นพ่อและแม่ของเราเนาะก็คือเล่าแล้วก็น้ำตาสิไหลเนาะเพราะว่าตอนนั้นเนาะ มีแค่ย่าผู้เดียวที่ว่านั่งท่าเราอยู่หน้าห้องเนาะแฟนก็บ่ได้มาซี้นะมื้อนั้นเนาะที่ว่าเราอันนั้นโอ๊ยสมมุติว่าเป็นหยังขึ้นมานี่โอ้คือสิ เฮ็ดจั่งใดน้อพ่อกับแม่ก็บ่อยู่ซี้นะ <laughs> เพราะว่ามันทรมานโดนเนาะมันเจ็บโดนเนาะเรามีเวลาคิดหลายหั้นนะทุกคนเนาะ ก็ ดีแต่คุณหมอเพิ่นชวนลมนั่นลมนี่แล้วก็ พอออกมาปึ๊บเขาเจ้าก็ เอาลูกมาให้เบิ่งเนาะเฮ้ยรู้สึกแบบ หายไปหมดเลยทุกคน เจ็บปวดทรมานในตอนนั้นเนาะก็คือเห็นหน้าลูกแล้วก็คือหายเหนื่อยเลยเนาะก็คือบอกบ่ถูกเลยทุกคน ອ້າຍເພິ່ນກໍໂທມາຫາແມ່ຢູ່ ແມ່ຂອງອັນແມ່ຍ່າຂອງນຸດຢູ່ໜ້າຫ້ອງເນາະ ອັນແຟນຂອງນຸດນະ ລາວກໍຕິດຕໍ່ຫາ โทรหาอยู่ แต่ว่าย่าหั้นพัดบ่ได้เข้ามาหาเฮาเนาะ เฮาก็คิดหลาย เพราะว่าอยู่ในห้องนั้นก็บ่มีผู้ใดเลยที่ว่ารู้จัก นอกจากถามอันซุมอันคุณอันพยาบาลเนาะ ที่เพิ่นมาดูแล ที่เพิ่นมาเบิ่งเฮาหั้นนะ มาคอยถามว่าเฮาเป็นจั่งใดแน่ อันมีความรู้สึกจั่งใดแน่หั้นนะ มีแต่ซุมพยาบาลเนาะ ที่เพิ่นมาดูแลเฮาซี้นะ พอเกิดมา เกิดลูกออกมาปุ๊บ เขาเจ้าก็เอามาให้เบิ่ง แล้วก็ได้พาลูกออกไปเนาะ แล้วบัดทีนี้คุณหมอเพิ่นก็ได้เฮ็ด เย็บฮอยแผลเนาะ ที่ว่าเฮาเป็นนี่เนาะ เพิ่นก็จะถามนั่นถามนี่ เจ็บบ่ นั่นนู่นนี่เนาะ โดยหลังจากเย็บแผลแล้ว เพิ่นก็ให้เฮาพักอยู่ห้องพักของคนป่วยเนาะ อยู่ประมาณชั่วโมงนี่แหละ ให้เฮาพักอยู่ ตอนนั้นก็คือลูกก็ไปอีกห้องหนึ่งเนาะ จะมีคนดูแลอยู่ห้องหนึ่งเนาะ ก็คือลูกของนุช หลังจากที่ว่าเพิ่นเอามาให้เฮาเบิ่งหน้าแล้ว เพิ่นก็ไปเฮ็ดความสะอาดเนาะ ไปเช็ดไปล้างเนาะ แล้วเพิ่นก็เอาไปไว้อีกห้องหนึ่งสำหรับเฮาเนาะ คุณหมอเพิ่นก็จะให้เฮาไปห้องพักฟื้น ก็คือของคนคลอดลูกหั้นแหละเนาะ เพิ่นก็ได้ คุณหมอเพิ่นก็ได้มาถามเฮาแบบกดท้องนะ ให้เฮากดตลอด ให้เลือดมันออกนะ เลือดที่มันตกค้างอยู่ในนี่เนาะ ให้มันออกซี้นะ เพิ่นก็ดูแลดีอยู่นั่น อยู่โรงพยาบาลจังหวัดเนาะ แต่ว่าคนมันจะหลาย แบบคนคลอดลูก โอ้ หลายอีหลีเนาะ สำหรับมื้อนั้นเนาะ พักฟื้นไปประมาณชั่วโมงหนึ่ง เฮาบ่เป็นหยังแล้ว เพิ่นก็เอาเข้าห้อง ห้องพักเนาะ ของแม่และลูกอะ จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งเนาะ เพิ่นก็ได้เอานุชไปหาลูก แล้วก็พักอยู่โรงพยาบาลก็อยู่ประมาณ 2 คืนเนาะ แล้วก็ 3 มื้อ 2 คืนนี่แหละ พออันคุณแม่ร่างกายแข็งแรงแล้ว ลูกก็แข็งแรงแล้ว แล้วก็มีน้ำนมให้ลูกกินแล้ว เพิ่นก็ให้ออกจากโรงพยาบาลเนาะ แต่ว่าอันแฟนของนุชเนาะ ลาวก็ลางานมาเด้ทุกคน แต่ว่าอันตอนที่นุชเกิดหั้นนะ บ่ได้ลมกับเพิ่นไงทุกคน เฮาเลยคิดหลายอย่างเนาะ แต่พออันมื้ออื่นเช้าเพิ่นก็ลางาน แล้วเพิ่นก็มาเลยเนาะ ก็คือที่จริงหั้นนะ วันพฤหัสเนาะ เพิ่นก็เฮ็ดงานหมดแล้วแหละ เพราะว่านุชก็นั่นเนาะ เพิ่นลาวันศุกร์เนาะ มาหานุช ได้เห็นหน้าเพิ่นก็รู้สึกดีขึ้น เพราะว่าตอนทีแรกเนาะ เฮาก็คิด อัน ดีใจว่าเกิดลูกแล้ว แล้วก็ดีว่าย่าเพิ่นยังมาเบิ่งเฮาเนาะ เฮาก็ต้องขอขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะ ที่เพิ่นแบบว่าอยู่นำเฮาจนฮอดวินาทีที่เฮาคลอดลูกแล้วเนาะ เพราะว่าเปิดประตูออกมา เฮาเข้าห้องพักฟื้นเนาะ อันของคนคลอดแล้วอะนะ ออกมาก็ยังเห็นย่า <laughs> นั่งรออยู่ทางนอกซี้นะ คือตี 1 อะทุกคน ที่ประมาณตี 2 แล้วที่สาวนุชออกมาจากห้องพักฟื้นของคนคลอด ก็ยังเห็นย่านั่งอยู่ ดีใจทุกคนจนไห้เนาะ กอดเพิ่นแล้วก็ได้เข้าไปหาลูก ลูกก็จะอยู่อีกห้องหนึ่งเนาะ ก็คือห้องแม่และลูกแหละ เพิ่นจะเอาให้อยู่นำกันหลายๆคน แต่ว่ามีคุณหมอมาดูแล โดยพอมื้ออื่นเช้าเนาะ แฟนนุชก็ได้มาหานุชเนาะ อยู่โรงบาลเนาะ นี่แหละ นุชคลอดอยู่โรงบาลประจำจังหวัดของจังหวัดอุดรธานีเนาะ ก็คือการดูแลดีทุกคน แล้วเฮา ลูกของนุชหั้นนะ นุชเป็นคนลาวอยู่ แต่ว่าพ่อเขาเป็นคนไทยเนาะ ก็เลยได้สัญชาติไทยโดยอัตโนมัติเนาะทุกคน แล้วค่าคลอดของนุชเนาะ ก็ประมาณ 3,900 บาทนี่แหละ 3,900 บาท ค่าคลอดเนาะ แต่ว่าอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนเด้อ ถ้าว่าลูกผู้ใดบ่แข็งแฮงซี้นะ เขาเจ้าก็จะเอาไปอบไฟฟ้าเนาะ ที่ว่าอยู่ข้างๆ เห็นอันคนข้างๆเนาะ ที่ว่าเพิ่นคลอดลูกหั้นนะ เพิ่นอยู่ประมาณอาทิตย์ 2 อาทิตย์พุ้นใด เพราะว่าลูกเพิ่นหั้นนะ คลอดก่อนกำหนดเนาะ แล้วลูกบ่แข็งแฮงซี้นะ ก็ได้อยู่โรงพยาบาลต่อ อันนี้ก็ค่าใช้จ่ายในแต่ละมื้อมันก็บ่คือกันเนาะ มันก็จะเพิ่มขึ้นเนาะ แต่สำหรับนุชเองก็คือได้เสียแค่ค่าคลอดเนาะ ส่ำนั้น แล้วก็เอกสารที่ว่าเขาเจ้าให้เฮาเขียนเนาะ เพิ่นก็จะเฮ็ดให้เฮาหมด มีแต่ให้เฮาเซ็นเนาะ ก็คือแม่ของบุตรเนาะ แล้วก็พ่อซี้นะ อ้ายเพิ่นก็ได้แล่นเอาหมดเลย เพราะว่าตอนที่สาวนุชคลอดเนาะ อ้ายเพิ่นก็ได้ว่าจ่ายไปก่อนเนาะ แล้วก็ไปเบิกเอาค่าคลอดบุตรอันทีหลังเนาะ ก็คือเพิ่นเฮ็ดบัตรประกันสังคมอิหยังสักอย่างนี่แหละเนาะ นุชก็บ่ค่อยฮู้รายละเอียดเนาะ แต่ว่าอ้ายเพิ่นเว้าให้ฟังว่าประมาณนั้นเนาะ แล้วบัดทีนี้พอนุชก็ได้อยู่โรงบาล นอนโรงบาล 2 คืนเนาะ แล้วก็มื้อที่ 2 คืนเนาะ 3 มื้อ 2 คืนนี่แหละ เพราะว่ามื้อที่ 3 เฮาก็เตรียมตัวออกโรงบาลซี้นะ เพราะว่าลูกของสาวนุชหั้นนะแข็งแฮงเนาะ แล้วก็ได้ 3 โล 3 โล 6 นะทุกคน ได้แบบเป็นคนใหญ่เนาะ นุชก็ยังมีภาพวิดีโอที่ว่าสาวนุชคลอดตั้งแต่ตอนแรกๆเนาะ นุชคือเก็บเอาไว้หมดเลย แบบว่าตั้งแต่มื้อแรกเลย นุชก็เก็บเก็บเก็บมาเนาะ เพราะว่าเป็นความทรงจำดีๆของเฮาเนาะ เพราะว่าเฮาถึงจะแบบ เวลาที่เฮาเกิดอะเนาะทุกคน เกิดลูก ทุกคนเนาะที่เป็นผู้หญิงจะเข้าใจดี วินาทีนั้นเนาะ พอผ่านมาได้ปึ๊บ เห็นหน้าลูกปึ๊บ ก็คือเซาเมื่อยเลยทุกอย่างเลยเนาะ นี่แหละ สำหรับลูกนุชก็ได้สิทธิ์เป็นสัญชาติไทยเด้อ สำหรับมื้อนี้เนาะ สาวนุชก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะ ขอขอบใจ สบายดีเบิดทุกคนเด้อ ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆ เนาะ หรือว่าเอื้อยอ้ายผู้ใดที่กำลังมีน้องเนาะ หรือว่ามีลูกเนาะ ก็ขอสู้ๆ เด้อ สบายดี บ๊ายบาย
ก็ได้จบไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ การคลอดลูกของสาวลาวที่ฝั่งประเทศไทยเนาะ ซึ่งการคลอดลูกของสาวนุชวันนี้เพิ่นก็เป็นลูกแม่หัวสาวเนาะ ก็ค่อนข้างที่จะคลอดยากหน่อยหนึ่งเนาะ ก็เทื่อแต่ว่าหมอหั้นนะพี่น้อง เพิ่นก็ว่าหมอไทยใส่ใจดีเนาะ และลูกของเพิ่นที่คลอดออกมาเนาะ ก็ได้สัญชาติไทยไปโดยปริยายเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าสามีของสาวนุชมณีเพิ่นเป็นคนไทยเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยได้สัญชาติไทยเลยเนาะ ลูกของเพิ่นก็เป็นลูกชายเนาะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีนำสาวนุชมณีเด้อ ที่ได้ลูก คลอดลูกออกมาแล้วก็ปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกเนาะ ซึ่งคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลย นำเสนอเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับการคลอดลูกอยู่ทางฝั่งไทยมาฝากท่านผู้ชมเนาะ สำหรับ PFC ท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ จากสาวลาวเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวบุภาสิได้ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมติดตามรับชมในคลิปหน้าว่าสาวบุภาจะนำคลิปหยัง เรื่องราวดีๆ หยังมาฝากท่านผู้ชมเนาะ อย่าลืมติดตามในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพี่น้อง และขอกล่าวคำว่า สบายดี สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย